หิมะตกอีกแล้วทุกคนตกเมื่อคืน สวัสดีทุกคนนะจ๊ะไปวันนี้พี่หนิงจะพาไปดูอะไรนะทุกคน ที่ อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านเนาะ เมื่อกี้พี่หนิงกลับจากทำงานผ่านมาเห็น เต็มเลย <laughs> พอกลับถึงบ้าน พี่หนิงชวนสามีเดินไป เดี๋ยวพาไปดูว่าตัวอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน พี่หนิงเดินมาใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเจออะไร นี่บรรยากาศหมู่บ้านพี่หนิงนะทุกคน เห็นไหม บรรยากาศตอนนี้ What time is it darling now? I don't know. 4 โมงเย็นนะคะทุกคน วันนี้พี่หนิงเลิกงานเร็วเนาะ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดของอเมริกานะทุกคน เขาเลยปล่อยพี่หนิงกลับบ้าน3 โมงวันนี้ <laughs> ก็แต่จ่ายเต็มเนาะ จ่าย10 ชั่วโมงเต็ม กลับ3 โมงพี่หนิงก็ทำงาน8 ชั่วโมง แล้วกลับมาได้ฟรี2 ชั่วโมง <laughs> แล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุดก็จะ เป็นวันพฤหัสวันหยุดเนาะ วันThanksgiving ของอเมริกานะทุกคน <coughs> ก็หยุดแต่ก็ได้ตังค์เนาะ ก็ โอเค เนี่ยพี่หนิงกำลังจะพาไปดูแล้วนะทุกคน เดินลุยฝ่าหิมะไป อันนี้หิมะตกเมื่อคืนนะทุกคน หิมะตกเมื่อคืนนี้แต่ไม่หนักมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว ตอนเมื่อเช้าที่พี่หนิงไปทำงาน <laughs> ฝ่าหิมะไป พี่หนิงชอบบรรยากาศตอนนี้มากเลยสวย มาแล้วทุกคนมาดูซิว่าพี่หนิงพามาดูอะไร โอ้เยอะมาก ทุกคนห่าน อันนี้คือห่านธรรมชาตินะทุกคนห่านไม่ได้เลี้ยงนะ คือห่านธรรมชาติที่ เขาอยู่ ในป่าแถวนี้เนาะ เขาก็จะมาหากิน เนี่ย มาหากินในสระน้ำในหมู่บ้านพี่หนิง <laughs> อุ้ยเยอะมาก เมื่อกี้พี่หนิงผ่านมาเต็มสระเลยนี่เขาบินกลับไปเกือบหมดแล้ว ห่านธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงทุกคนคือห่านธรรมชาติ ดูเต็มสระเลย <laughs> อันนี้เขาบินไปเกือบหมดแล้วพี่หนิงเดินมาเมื่อกี้เห็นเขาบินไปฝูงยังใหญ่เลย ฝูงใหญ่เขาบินไปแล้ว มาไม่ทัน <laughs> อันนี้เหลือแค่ครึ่งเดียวมั้งทุกคน ส่วนเดียวเมื่อกี้เต็มสระเลยนะ เต็มคือดำมืดไปหมดเลยพี่หนิงถึงได้รีบมาถ่ายวิดีโอ ดู ไปก็หมดแล้ว น้องห่าน น้องห่าน ก็จะมีคนมาเดิน พาหมามาเดินนะทุกคน บรรยากาศกำลังสวยเนาะยามเย็น <laughs> สามีมองหา เขาบินอยู่บนฟ้าก็มีทุกคน เห็นไหม เห็นอยู่นู่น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 กำลังจะลงมาในสระ
You watch, maybe they come down.
ยาก ตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหม นู้นน่ะ ตรงนู้นจะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ นู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ เขาจะมีสระ ว่ายน้ำอยู่ข้างในเนาะทุกคน เป็นสระว่ายน้ำฟรีในหมู่บ้านเนาะ แล้วก็มีฟิตเนส ยะ
They're coming down. They're coming down.
เดี๋ยวเขากินได้ยะ เดี๋ยวเขากำลังบินลงน้ำทุกคน นี่มาแล้ว บินลงน้ำ <laughs> โอ้นู่นตรงนู้นเยอะเลย เดี๋ยว ถ่ายใกล้ๆตรงนู้นหน่อย พี่หนิงซูมให้ดู เห็นไหมทุกคน เนี่ยไม่มีใครมาทำร้ายแล้วมาขับไล่กันนะ มาอีกฝูงหนึ่งแล้ว Come down come down
They come down. You can tell they stop off
yeah
They just close. Now they're coming down.
yeah นี่เขาก็จะมาลงน้ำบางฝูงก็บินกลับบางฝูงก็บินมานะทุกคน พี่หนิงพาไปดูตรงนี้ เขาน่ารักนะทุกคนเนาะ น่ารักมาก พี่หนิงพาไปดูใกล้ๆ อย่าหนีกันสิ อย่าหนีกันสิจ๊ะ มาเร็ว <laughs> ไม่รู้ว่าเขาไปไข่ที่ไหนเนาะทุกคนเนาะถ้าพูดถึงว่าเราไปเห็นไข่เขาเนี่ยคงจะเยอะมาก เพราะเขาฝูงใหญ่นะ ฝูงเป็น100-200ตัว บางที่ก็เป็นพันตัวนะทุกคน เนาะ ไข่ห่านกินได้ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่ามันด้วยนะไข่ห่าน แต่พี่หนิงไม่เคยเจอเนาะ ไม่รู้ว่าเขาไปไข่ที่ไหน เนี่ยเขาก็แผ่แม่แผ่ลูกออกมาเยอะมาก ไปแล้ว โอเคปะ พี่หนิงพาเดินกลับบ้านนะทุกคน <laughs> หนาวแล้ว กลับบ้านแล้ว สามียืนรอ <laughs> สามียืนรอ ตรงนี้ก็จะมีสระสองที่เนาะ อันนี้สระที่หนึ่ง แล้วก็สระที่สองนั่น ไม่น่าจะลงเยอะมั้ง ปิโกออได้
Watch out.
เออสระนี้ไม่อยู่แล้ว ไปหมดแล้ว น้ำแข็งติดเท้า เนี่ย อันนี้อีกสระนึงแต่เขาไม่อยู่ อยู่มีอยู่น้อยนึงอยู่ไกลมากทางนู้น บรรยากาศสวยมากทุกคน เย็นๆเนาะ สวย ค่อนข้างจะเหมือนแสงเหนือนะทุกคน มองอะไรเนาะคุณสามี ตอนนี้พี่หนิงเดินกลับบ้านแล้วนะทุกคน <laughs>
This one.
Yeah.
Snow.
Snow beautiful ต้นสนนะทุกคนที่จะอยู่รอด คือต้นสนเท่านั้นที่จะ <laughs> ทนหิมะ เนี่ยสวยมาก เสียงห่านร้อง เสียงดังนู่นบินไปแล้วนู่นเหมือนนกนะแต่ไม่ใช่นก <laughs> ถ้าเขตแคนาดาหนาวนะทุกคนเขาจะมา บินมาโคโลราโดเนาะ ถ้าโคโลราโดหนาวเขาก็จะบินไปที่แคนาดา <laughs> ประมาณนี้ถ้าเมืองไหนหนาวจัดเขาก็แบบหิมะลงเงี้ยหาอะไรกินไม่ได้เขาก็จะ บินไปรัฐอื่น เก่งมากบินไกลได้เนาะห่าน สวยมากทุกคนนี่ทางกลับบ้านพี่หนิง พี่หนิงก็เดินลุยหิมะดีกว่าถ้าเดินลุยน้ำแข็งแล้วมันลื่น เนอะที่พี่หนิงมาเล่น <laughs> มาเล่นเรือหิมะทุกคนฝั่งนู้นเนาะ อันนี้ <laughs> นู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นที่พี่หนิงไปเล่น เรือหิมะ เมื่อคลิปที่แล้วที่พี่หนิงถ่ายเนาะ <laughs> ไปกลับบ้าน เดินกลับบ้านกัน นี่ก็เป็น หมู่บ้านที่พี่หนิงอยู่เนาะ ก็ เป็นหมู่บ้านใหญ่ทุกคน ใหญ่มาก มีหลายซอกหลายซอยหลายมุม <laughs> อันนี้จะเป็นทางที่พี่หนิงเดินมาสวนสาธารณะ อาศัย ชมวิวนะทุกคนเนาะสวยๆ นี่ก็หมู่บ้านเป็นแถวๆไปแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่ง พี่หนิงยังเดินดูไม่หมดเลยนะทุกคน <laughs> มาอยู่นี่6 ปี พี่หนิงไปไม่ครบทุกซอยเลย เนี่ยมาแค่นี้แหละเดินมาแค่สวนสาธารณะแล้วก็ ซอยใกล้ๆบ้านตรงเนี้ยแค่นี้เอง อันนี้ซอยไปบ้านพี่หนิง อ่ะเนาะ <laughs> สามีบอกยังหลงแล้วเห็นไหม <laughs> I'm lost <laughs> นั่นอีกซอยหนึ่งนะทุกคน <laughs> ซอยที่2บ้านพี่หนิงอยู่ซอยที่3 <laughs> นี่บ้านหลังนี้ใหญ่มาก <laughs> มีซากหิมะที่ตกเมื่อคืน
I do same same. I first come Colorado. I first come this home.
อ่าฮะ
I go for a run. I go park.
Yeah.
I come here. I walk here. I look. Uh oh. <laughs> Where is my house? I don't know.
Where is my house?
<laughs>
I every time, darling. Every time maybe I go over there.
Oh, really?
I turn back. <laughs>
You just remember before you turn, you can see house.
Oh yeah.
You see, you can look. He wears shorts.
Yeah.
He wears shorts.
Oh, he not cold. อันนี้ก็จะเป็นซอยบ้านพี่หนิง <laughs> ซอยที่1ที่2ที่3นะ ถ้าจำไม่ผิด จากสวนสาธารณะมาจะเป็นซอยที่3นี่เขาก็จะตัก หิมะออกจากหน้าบ้านเขานะทุกคน หนาวจนแบบ น้ำมูกย้อยอ่ะ เขาตัก หิมะออกจากหน้าบ้าน ตามหน้าบ้านเขาก็จะตักออก นี่ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆนะคน บ้านพี่หนิงก็ พอ รถวิ่งไปชนนะถนนปุ๊บนะก็จะไปตันที่บ้านพี่หนิงแล้วก็จะมีเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ โอเคก็เอาได้ ถึงแล้วถึงหน้าบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยไปตรง นั่นก็จะเป็น บ้านพี่หนิง <laughs> ไปชนเลย <laughs> ถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็เป็นอีกซอยนึงเลี้ยวซ้ายก็ไปอีกซอยนึง เงียบสงบทุกคนหมู่บ้านคนเยอะ รถเยอะแต่ไม่ได้มีรถเพ่นพ่านนะทุกคนเขาจะอยู่กันแบบ เงียบสงบมาก รถคงรถเครื่องรถจะไม่ได้ยินเสียงแบบ เจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า นะบ้านพี่หนิง โอเค โอเคทุกคนพี่หนิงก็ลาทุกคนไปเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย